นั่น background
สงสัยเป็นผู้หลังไม่เป็นไร
มีคนบอกว่าตาออมไม่ไหวแล้ว
เออ
ปกติปะ
เออเนี่ยปกติ อันนี้คือปกติ
ตาง่วงเป็นปกติ
เอ๊ะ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 นี่กี่โมงละ
กี่โมงแล้วอะอันนี้สองทุ่มยี่สิบเก้า
เราจะเราจะรอพริกขิงควองปะ
พี่ขิงควงเฮ้ยแต่เขาบอกว่าเขาถึงกี่โมง
เติมอายไลเนอร์ทำไมก่อนเรา
เราควรไปล้างหน้านอนไหมอะออม
ล่าสุดแต่งหน้าแล้วแม่ ถ้าออมแต่งหน้า
อย่าจ้ะอย่าขอร้องขี้เกียจหยิบ marker
ไม่ถ้าออมถ้าออมทาตาเราก็จะทาลิป
อันนี้แบรนด์อะไรคะ
เขาไม่สปอนนะ แต่ The Couple
เฮ้ยไม่ได้ปักตะกร้าเดี๋ยวโดนมีปัญหาเดอะเคยโดนแล้ว
จริงเหรอ
ถ้าเราขึ้นไลฟ์เออ ตอนนั้นออมแกะกล่องสุ่มก็โดนอันนี้อันนี้แบบ
จริงเหรอ
ตอนนั้นอ้อมแกะกล่อง
แค่เอาลิปที่เหมือนแบบที่ใช้ในแบบในในถ่ายละครอ่ะก็โดน
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้ปักตะกร้าแล้วคือพอเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนการขายของโดนอันนี้โดนมาแล้ว
งั้นแปลว่าเราก็ขายอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ขายได้แต่ต้องปักตะกร้า ก่อนขึ้นไลฟ์มันจะมีให้เขียนมันมันจะเขียนว่าตะกร้าให้เราให้ปักอ่ะเห็นปะ
อ๋อ แต่เราไม่ได้เป็นแบบแบบมีของขายอ่ะนึกออกปะ
ไม่มันหมายถึงว่าสามารถเอาตะกร้าคนอื่นเข้ามาได้ด้วยเหมือนเวลาเราลงเราเราลงคลิปแล้วคือเราก็ปักตะกร้าไว้อะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้ส่วนแบ่งถ้าแบบคนเขาซื้อจากเรา
อ๋อ
get feel ปะ เฮ้ยทุกคนแต่งหน้ากันหมดไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหยิบลิปสติกในกระเป๋าก่อน
ไม่ได้นะ เดี๋ยวไลฟ์เขาบล็อกนะ
Everybody ปัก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 กาปัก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 กาช้าหมดอด
อ่ะอันนี้เราไม่เราไม่โชว์แบรนด์
เอาให้หมดบัญชีเลยนะช้าหมดอดนะคะปักปักกาปักกา
อ่ะ อืม เรียบร้อยเราไม่โชว์แบรนด์
เออ เนี่ย
เอ็นี่มัน
ดี
อ๋อ
<laughs> ยา
แม่ก้อยอยู่ไหนออม สวัสดีฝากสวัสดีคุณแม่
ว่างแน่ดิครับ
คิดถึงแม่ก้อยอ่ะ
นั่นแหละให้ถ่ายว่าลงไปหาแม่หรือหลับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ให้ถ่ายว่าจะลงไปหาแม่หรือจะไปหลับ
ลงไปหลับจ้า
ลงทุนหาพร้อมกับอาการง่วงค่ะ
หาแม่คือข้ออ้าง เหมือน feel เหมือนหมอฟาราดาติดเคสด่วนอะ
เออ
เคสด่วนเท่ากับ
หญิงไลฟ์อยู่หญิงไลฟ์อยู่ทุกคน
ไปหา
ไปได้ไหน
หญิงไลฟ์เหรอ
มีคนบอกว่าหญิงไลฟ์อยู่ search สิหญิง
อินไว้หญิงได้เหรอ
ถ้าไลฟ์อยู่อินไว้ได้
เฮ้ยทำไมไม่มีติ๊กของพี่หญิงวะมีดิ
เราต้อง follow TikTok หญิงก่อนปะเฮ้ยไม่รู้
รอดูหญิงจะตอบปะ
นี่ไงใครมา ทุกคนครบสี่คนแล้ว พี เค กันไหมอยากเล่นนะ
มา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 
มาเลยลอง
ครบแล้ว
ไปออมเป็น host
อืม
ฉันทัก ฉันพิมพ์ไปแล้วเธอเห็นฉันไหม
แป๊บนึง
แล้วเราอยู่ทีมพี่หญิง
เปล่า
หรือว่าเขาใครอยู่ทีมใคร
ใคร พี่ลิสาเหรอคะ
เจ้าจ๋า สวัสดีค่ะทุก
สวัสดี
สวัสดีค่
คน
ค่ะ
ะ
คืออะไรอ่ะยอมรับ
แม่แม่สวัสดีค่ะ
คืออะไรอ่ะ ไม่บอกกติกาเลยเหรอให้ยอมรับได้เลยเหรอ
ทุกคนจอยทุกคนจอยแค่นั้นแหละทุกคนจอย
กัน
โอเค ยอมรับ and then what should I do?
แล้วก็คือรอให้ทุกคนอ่ะปั๊มไลฟ์มาถ้าเราอยู่ทีมพี่หญิงพี่เน่อยู่ทีมพี่ดาดาไลฟ์เร็ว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 
ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์เหรอ ไลฟ์ยังไงอ่ะ
คือเขาเขาต้องแบบ
ดู
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยเราเราจะแพ้อ่ะแน่
คืออะไรอ่ะเนี่ยคือทำยังไงอ่ะ
ทุกคนไปทีมนู้น
ไม่ คนคนที่เขาดูอ่ะเขาจะแข่งกันนึกออกปะเราตอนนี้เราแบ่งเป็นสองทีมคือทีมออมหญิงกับทีมจ๋าเน่
แล้วคือเขาเป็นสุปตา และดูเราดิ
เดี๋ยวเน่เราต้องหา prop มาทำให้เราชนะให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้เป็นโนเกียก่อนไหมคือคือ
เพราะอะไร
คือครั้งนี้เราเราต้องแบ่งทีม
เราต้องอะไรนะ
ทำไมอ่ะ เขาชอบคนใส่แว่นเหรอ
เธอชอบคนใส่แว่นเราก็จะใส่ให้เธอ
ใครแพ้เขียนหน้าใครชนะทำท่าเป็ด มีคนบอก
ใส่แว่น แล้วใส่แว่นกันแดดในที่ร่มอ่ะ
โอ้ฟิลเตอร์ปลอมมาก
ทุกคนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยไม่อยากแพ้
พี่หน่อยทุกคนช่วยพี่เน่ด้วยพี่จ๋าด้วย
ทุกคน
จะชนะยังไงวะเนี่ย
เร็วไปทีมนู้นไปทีมนู้นไป
เดี๋ยวเต้นให้ดูเดี๋ยวเต้นให้ดู
มันคนละหลักกันแล้ว
ไปทีมนู้นไปทีมนู้นแล้วไปทีมนู้นไปทีมนู้นไป
มันคนละหลักกันแล้ว
เฮ้ยหญิงเต้นว่ะเนี่ย
ทีมนู้น
จะบ้า
โอ้ยเราก็ต้องแพ้อยู่แล้วป่ะ
ทุกคนช่วยกดหน่อยกดให้รัวกดให้รัวกดให้รัว
เรามันทีมโรงพยาบาลอ่ะแน่
เออเราไม่ได้ซุปตาไงเขาเป็นแบบซุปตาแฟนคลับเขาเยอะไง
พี่หญิงมีคนบอกว่าสงสารพี่หญิง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหญิงแบบนิ่งเหรอหญิงหญิงเงียบเหรอ
แต่ตอนนี้เอาไม่ได้ยินเสียงพี่หญิงพี่หญิงลองพูดได้ไหม ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ฮะ ตอนนี้ไม่ได้ยิน
เหมือนเสียงมันอุดอ่ะ เนี่ยได้ยินนิดเดียวอาจจะแบบโดนอุดปะ
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินละ
แต่ตอนแรกไม่ดีนะ
อุ่นจริง
หญิงหญิงต้องมีไฝหญิงต้องมีไฝ
เอาเหรอ หญิงต้องมีฝ่ายเขาเป็นตระกูลควองกัน
เออ
เราจะไปเอาที่ไหนมา
ปากกามีไหม
ไอไลเนอร์
นี่เอา marker มาแล้ว
สงสารพี่หญิงจริงพี่หญิง
นี่ปากกาเขียนซีดีนะเนี่ยที่แปะ
พี่หนูไหม
อันเนี้ยปากกาเขียนซีดีนะ
หรือเราต้องเติมลิปวะทำไมฟิลเตอร์ฉันมันแบบปากซิดอะไรขนาดนี้ ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเดี๋ยวไม่เป็นไร อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยฟิลเตอร์เนี่ยดีนะดูฉ่ำ
ได้ยิน
จ๋า เราแพ้แล้วแหละ เรากลับวอร์ดไปทำงานเถอะ
เราแพ้แล้วเราเรายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มอ่ะ อมคงอุ้ยขอบคุณ I love you ค่ะ
มาเร็ว ช่วงฝ่ายเร็วตระกูลควาง
เปิดแล้ว
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตะกี้เนี้ย
เครื่องดับร้อน
คืออะไร เกิดอะไรขึ้นอ๋อว่าแล้วเชียว
แบตหมด
แล้ว host คือเกมหายไปเลยนะ เกมหยุดไปเลยนะรู้ยัง
จริงว่างั้นเราเริ่มใหม่ป่ะแบบเบาๆเฮ้ยหมาใคร
น้องชื่อดาด้าค่ะ ชื่อน้องดาด้าครับเอ้ยเป็นผู้หญิงลืม
ชื่อน้องดาด้าค่ะ
น้องดาด้าค่ะ
ฮอกกี้เหรอ ฮอกกี้เหรอ
คอกี้ใช่
ดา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 
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นคอกี้สีนี้ปกติเป็นสีน้ำตาล
เฮ้ย สีมืออ่ะสีมือ
ดูตาดูตา
คอกี้รัสเซียน้องมาจากรัสเซีย
คอกี้รัสเซีย น้องมาเป็นมาจาก
สีบลูเมอร์
บรูเมอร์
บลูเมอร์
บลูเมอร์
ดาดา ดาดาดา
ทุกคนมีแฟนคลับบอกว่าให้โพสโชว์ไฝหน่อยทุกคนหันข้างหันข้างที่มีไฝเร็ว
แสงไม่สวยอ่ะเรา
เฮ้ยเฮ้ย
มาเอาไม่เห็นไฝแล้วอะ
ทำอะไรกัน
โอเคเขาแคปทันแล้วแหละเราค้างนานมาก
เพราะเราเป็นคอง family
หญิงจีบออม โอนห้าร้อยว่ะ
ควาง ตระกูลควาง
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดว่าอะไรนะ
อ้าวหญิงค้างไปแล้วอ๋อกลับมาแล้ว
เอาแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าจีบจีบน้องออมโอนห้าร้อย
ต่อวันไปไหม
เออต่อไวไฟ
เออ
ไปลูก
เออ เฮ้ยจ่าได้เป็นอีกแล้ว
อุ้ยเป็ด
ต่อ
ต่อ Wi-Fi ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปต่อ Wi-Fi แป๊บนึงนะ
ไม่มันต่อได้เลย
เอาต่อเลยเลย
อุ้ยมีคนบอกว่าหญิงออมอ่ะ
เฮ้ยหญิงออม เอ้ยใช่มีคนบอกหญิงออมเอาแสดงว่ามันมันเชื่อมกันนี่เป็นไลฟ์ที่ทุลักทุเลกันมากค่ะ
ไม่เห็นแน่ไม่เชื่อหญิงออม
มันต่อ Wi-Fi แต่ว่ามันต้องเชื่อมอะ
มีคน
Speak English please.
มีคนบอกว่าสงสารหญิงหญิงพูดไม่ทันพวกเราสามคน
Speak English please.
ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าตอนนี้ออมก็พูดไม่ทันคนอื่นเหมือนกัน
Speak English
เออออมง่วงแล้ว อุ้ยดาด้า
น้องน้องหมา
Speak English about
น้องดาดา
English ลูก
Speak
หญิงตัดผมตัดผมเพิ่มป้าเหมือนมันสั้นขึ้น
ใช่เขาตัด
ใช่
นั่น เดี๋ยวพูดคำนี้ได้ไหมแม่มาอีกแล้ว
ทำไมโดนว่าเหรอ
โอเคบอก
สั้นเลยดูสิ
ทำไมอ่ะทำไมแม่ว่า
เขาตัดเขาตัดข้างหน้าออกไปเยอะมากเลยลูก
แม่ไม่แม่ไม่ปลื้ม
อ๋อ
ไม่ตัดผิดน่ะ
ตัดพี่
เขาไม่ออก She she didn't came out from the house for three days
<laughs>
because of the new haircut.
เออ
เพราะว่าตัดผิด
จริงเหรอไปต่อผมไหมขิง
ตัด ไม่เอาแต่ว่าก็สวยอยู่
ก็อยู่
เออสวยจริง
เฮ้ย เธอสวยซื้อเธอได้ไหม
ทำไมวันนี้น้องออมหน้าฝรั่งจังเลยสวยจัง
ขอบคุณนะครับแจ็คนะ
ออมหน้าแน่นอยู่คนเดียวเลยล่ะ
เออ น้องออมหน้าฝรั่งเลยเนี่ย
ออมหน้าแน่นอ่ะ ออมทำงานอ่ะแม่
อ๋อออมทำงานเหรอลูก แล้วพวกเราอ่อมอยู่ที่บ้านกัน
มาอยู่บ้านแม่ชุดหนูอยู่บ้านมากตอนเนี้ย
ชุดหนูคือชุดเมื่อวานที่ดู
พร้อมนอนเหมือนกัน
เออ
ไลฟ์ ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืน
พร้อมนอน
คือเมื่อคืนอาบน้ำเตรียมนอนแล้วดูจบคือนอนเลย แล้วก็แต่เช้าออกมาข้างนอกมามาเฝ้าน้องที่โรงพยาบาลก็คือมาชุดนี้
เออ
หาฟิลเตอร์แบบหน้าฝรั่งแบบออมบ้างดีกว่า
ใช่ใช่
I can't speak Thai. I cannot.
นี่ไง
โอ้
อะไรอ่ะ
Asking มี how many country your fans are? How many countries? Like Malaysia, Indonesia?
Yeah, Malaysia
I think there's so many. I think
ฟิลิปปินส์
Singapore สิงคโปร์
ฟิลิปปินส์
ในเอเชียเราว่านะ
อินโดนีเซีย มีแต่มีแบบโคลอมเบียอะไรอย่างงี้ด้วยนะบราซิล
ฟิลิป
Wow.
บราซิล
บราซิล
อินโดอยู่เยอรมน
South Africa
ี Cambodia มาเลเซีย
Wow.
South Africa from Thailand ค่ะ
เออเอาสิ
ฟิลิปปินส์
Switzerland.
China
Philippines
ฟิลิปปินส์มีฟิลิปปินส์อะ
สโลวาเกีย
อเมริกา มีอเมริกาเม็กซิโก
The state
China
มีบังกลาเทศ
อินโด อินโดนีเซียอุ้ย many countries here
อ่า
อุ้ยคอสตาริกา
Japan
เม็กซิโก เวียดนาม
โอ้
ไทยอันนี้ไทย
Australia
สยามค่ะ
Australia Malaysia
ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน
阿拉สกา
Thailand
แอล เอ ค่ะร้อยเอ็ด
M U T สองเจ็ด L A ร้อยเอ็ด
แอล เอ ร้อยเอ็ด
เปรูเปรู
ใช่นะ Mars
มองโกเลีย
Mars from space
มัน
Thai
เยอ
France
รมัน
France Bonjour
China
แล้วก็ทำผมสีใหม่เหรอ
Yes sir.
เมียนมา
สวย
เออสีผมออมสี
อุ้ยเขาชมกันแล้วแน่เขาชมกันแล้ว
นะคะ
เขาจีบกันน่ะเขาเราอย่ายอม
ช่วยเลย เธอต้องช่วยฟาราดาแล้วเปล่า
ทำไมเขินพี่หญิงวะ
เอ้ยโอลืมอิงฟ้าเดี๋ยวไม่ได้เข้าวอร์ดนะ
อ่ะฮะเปิดทำไม
คุณอิงฟ้าเดี๋ยวไม่ได้เข้าวอร์ดนะ
เขาจีบกันอ่ะ แกเขาจีบกัน เราต้องจีบบ้างปะ
จีบ ตอนนี้ยังจีบไม่ติดอันนี้จีบติดแล้ว
อันนี้จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด ตัดฟิลเตอร์เล่นดิ
เราจะตัดผมผิด
ตัดผมผิดเหรอ
เท่นะนึกว่าตั้งใจหรือป่ะหญิงรู้สึกว่าแบบมันดูเป็นสไตล์อ่ะ
ใช่มันดูมันดูแบบโมเดลอะก็เลยแบบเออตัดผมเพิ่มเหรออะไรเงี้ยแล้วคือหญิงมันสายแบบมันโมเดลอยู่แล้วไง
คือจริงๆอ่ะจะตัดให้มันเป็น layer ข้างๆอย่างนี้ แต่ตอนที่แบบช่างตัดอ่ะคือผมมันเปียกแล้วก็บอกช่างว่านี่เอาขึ้นมาอีกนิดนึงเอาขึ้นมาอีกนิดนึง ตัดขึ้นมาปังเป็นหน้าม้าเลยแบบโอ้
อ๋อจริงๆคือไม่ได้ตั้งใจจะตัดหน้าม้าถูกปะ
พี่ว่าพอแล้วแหละ
เฮ้ยทุกคน
ใช่ไม่ได้ตัดหน้าม้า
ทุกคนเรามีหน้าม้ากันหมดแล้วเนี่ย
เอาเลย
เห็นปะเห็นปะนี่ก็มี
ไม่ไม่มียาวละเอ้ยก็ก็ใช่ก็ได้
ค่ะ
ยาวเหมือนกันนี่ยาวเหมือนกัน
ออมมีเลย
ออมีปะมี
ไม่มี
อ้าว เฮ้ย
ออมมีแต่ผมขาดอ่ะ
<laughs> เพราะว่ากัดสีผมใช่ไหม
มีคำว่าที่รัก
ใช่แล้วมันขาดชอบแน่
กัดกี่รอบอะออม
ออมกัดรอบเดียวก็ทำครั้งหนึ่งก็กัดรอบหนึ่งแต่ว่า
เปยเปาเปย เป็นไฝเป็นไฝ
แต่ว่าแบบเหมือนออม
เขามีไฝกันหมดเอ้ย
ทำทำเยอะไงทำงานอะไรเงี้ยมันเลย
เฮ้ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่มีไฝโดยที่ไม่ต้องจิ้ม
จริงเหรอไหน
มีเพื่อนคนหนึ่งมีไฝแบบ
อันนี้คือ real real Kong เฮ้ย
มันมี ไฝอยู่มันอยู่แล้ว The real
This is real
real โม
อันนี้ real Mo
Kwong family.
it's real Mo อันนี้ fake real อ๋อบ้าเก
โอตาเก
โอเค
เหนื่อยเหมือนกันเนอะไลฟ์
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่านะคะ
เหนื่อยเหมือนกัน
ด้วย
ด้วยเทร
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
บ้าไม่ได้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 
เรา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 แผ่นดีนะคะแต่แผ่นดีนะคะ
อ๋อเออ
เออเออเล่นเองด้วยนะ
เล่นเองกรีดเอง
ลืมเอง
ตามไม่ทัน เป่าเป่ยเป่าเป่ยภาษาจีน
เป๋าเปิดแปลว่าอะไร
เป่าเปิดเวลาลิสมีนะ
baby
เป่าเป่า
อ๋อเป่า
baby
ไม่
เป่าเป่ย
It's mean baby it's mean babe baby honey
เป่าเป่ย
You are funny. You guys are funny.
baby baby baby
หลิงหลิงเขารู้ไหมเนี่ยว่ามีแก๊งควอง
อยากไปตีแบดไปตีแบดกันปะ
เอ้ย
ไป จริง
ออมที่นัดไปคาเฟ่อะก็ยังไม่ได้ไปเลย
เฮ้ยไม่ถึงตรงไหน
เรานัดกันไปเรื่อยเนี่ยไม่เคยได้ไป
พี่หลิง พี่หลิงอะไรล่ะว่าพี่เน่พี่เน่ ออมนัดกับพี่หลิง ออมยังไม่ได้ไปเลย
นี่นี่นัดกระจ๋าเหมือนกัน
เฮ้ย
แบบนัดกระจ๋าตั้งแต่ผมลิขิตอะจนปิดกล้องจนฉายจบไปแล้วแล้วคือแบบมาเรื่องนี้จนปิดกล้องอีกแล้วมันยังไม่ยังไม่ได้เลย
คือมันเพื่อนแท้อย่างเงี้ยมันเพื่อนแท้คือนัดเท่าไหร่มันไม่เคยได้
จริงถ้า
อย่างหญิงอย่างเงี้ย
มัน
ถ้านัดเราไปคือเพื่อนไม่จริงนะ
ตอนนั้น หญิงอะตอนนั้นนัดนัดไปเดินแบบตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบนัดกันไปนู่นนี่นั่น
ลา
ไม่ว่างว่างไม่ตรงกันสักทีคือเอาจริงๆสี่คนในนั้นนัดกันหมดแต่ไม่ไม่เคยตรงกันเลย ไม่เคยได้ไปไหนด้วยกันเลย
ใช่ เอาไปออกกำลังกายกันดีกว่าทุกคน จริงจัง
เราไปกินได้ปะอยากกินอ่ะ
ออกกำลังกายได้นะอยากออกกำลังกายอยากแบบ อยากมีแบบซิกแพค
ได้
ที่ไหนอ่ะบอกพิกัดของแต่ละคนก่อนอ่ะ
ยังไม่เชิญนะคะยังไม่เชิญไม่รับปากมันยังไม่เชิญ
นี่อยู่คลองสามคลองสามคลองหลวงปทุมธานีอ่ะจ๋าอยู่ไหน
โอ้
อะไรนะ
ไกลอ่ะ
บ้านจ๋าอยู่ไหน
บ้าน
สาทร
สาทร
อ่ะออมอยู่ไหน พระรามพระรามอะไรนะ
เอออยู่แถวอยู่แถว แถวพี่จ๋า
เอาใกล้กันเฉย
ทำไมบ้านใกล้วะ
อยู่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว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 มาหลังไม่หน่อยเดี๋ยวมาหลังไม่หน่อย
ป่ะเดี๋ยวเดินไปหาเลยออมปะ
เหลือ
หญิงอยู่ไหน
บอกได้เหรอ แถวเนี้ย
ไม่เราบอกแถวแถวดีเราบอกอย่าบอกที่จริงดิเราบอกแบบคุมคุมดิ
อย่าบอกที่จริง
เราบอกคุมคุมดิ
เออไม่บอกจริงๆแล้วไม่ได้
เฮ้ยเป็ด เป็ดหมูกระทะ
ใจเหนือเจอซินหลี่
ใจหนีเตอะซินหลี
เอา
เราเหมือน
ใจหนู
เอฟโฟร์
หนูเตอซินหลี่
เออซีนหล่อว่ะ
เธอดูด้านข้างดิหันข้างใหม่หันข้างใหม่
เนี่ยใจหนูเตอซินหลี่
เฮ้ยหล่ออ่ะ
เนี่ย
หล่อพอเขาหันข้างแล้วหล่ออ่ะ
เอฟ โฟร์
ว่า feel พระเอกอนิเมะอะ
เฮ้ย
anyway เอ้ยเขาไม่หนวดแล้วตอนนี้อ่ะไปแล้ว ไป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 ตีแถวมี มีแถวอันนี้นะแถวนั่งนิวาสหนึ่งที่
นั่งนิวาส
ตีแบด
นั่งนิวาสแถวลาดพร้าวเอ้ยไม่ไกล
ที่ที่ตี ลาดพร้าวอ่ะ
ลาดพร้าวไม่ไกลแม่ลาดพร้าวนี่ไปนี่แบบไปบ่อย
แล้วก็หรือจะทองหล่อ
ก่อนนี้ไปทำอะไรอ่ะ
สายไหม ปีดีปีดี
ใช่ไปทำอะไรอ่ะ
ปีดี
ทองหล่อไปตีแบด
ไปตีแบดบ้านอยู่นี่บ้าน ก็ตีแบดเสร็จก็กินข้าว แล้วเราค่อยว่ากันต่อ
แล้วค่อยว่ากันต่อ
ตีแบดทองหล่อ ทองหล่อมีที่ตีแบดเหรอ
มีมีมัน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 เยื้องเยื้องมันใกล้ๆมาประมาณซอย
ไปต่อยมวยปะ
โอ้ยอยากต่อยมวยอยากต่อยมวย
ซอยสี่สี่เก้าเอ้ยสามเก้า
ใช่
อยากต่อยมวยอยากต่อยมวยอยากต่อยมวย
อันนี้อันนี้เคยเรียนมวยสนุกมาก
เฮ้ย มีที่ต่อยมวยนะ
เคยเรียนมวยสนุกมาก
พัฒนาการพัฒนาการ
พัฒนาการ
มีที่ต่อยมวยพัฒนาการ
สุขุมวิทเจ็ดเอ็ดปะล่ะอันดับจริงปะ
อยากต่อยมวยอยากต่อยมวย
พัฒนาการอยู่ตรงไหน
แถวแถวแถวนั้น พัฒนาการสิบหกหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้อะ
อืม
มันเป็นค่ายมวยของรุ่นพี่ถ้าเกิดว่าอยากไปจะได้แบบบอกเขาให้
เฮ้ย
จริงเหรอพัฒนาสิบหกเหรอ
พัฒนาการอะไรไม่รู้สักแถวนั้นอะจำไม่ได้จำเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูอีกที ยี่สิบไม่ใช่พัฒนาการอะไรไม่รู้จำไม่ได้มันมีค่ายมวยอยู่เขาเคยทักมาชวนแบบให้ไปต่อยมวยแต่ตอนนั้นไม่สบายก็เลยแบบยังไม่ได้ไป
มีแร็กเก็ต
ตอนนี้ก็ไม่สบาย
ว้าวมีคนแนะนำมา
อ๋อใช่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 
เฮ้ยจ๋าตอนนี้เราสองคนหน้าเหวอกันอยู่สองคนแล้วเหวอจริงหน้าอย่างเงี้ย
เนี่ยหนูก็เหวอหนูอยู่อย่างงี้
กำลังดูคอมเมนต์อยู่
เฮ้ยเธอเขาบอกระวังชอแชง
ใช่ นะ
เออแบบเราห้ามพูดไงจริงๆเราห้ามพูด
อ๋อ
ไม่จริงๆเราแบบพูดกว้างๆไว้ก่อนก็ได้แล้วเรานับ
พูดไปเรื่อย
เราอยู่ในประเทศไทยค่ะอย่างเงี้
ไปเราก็ไม่บอกเขาไง มัน
เอาพูด
ยได้ปะ
ได้
จริงนะพูดไปงั้นแหละไม่ได้ไปจริง
จริงมัน fake ฟ้าเกฟ้าเก
โอเค
no real no real ไม่ได้ no real no real
real not real
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
not real not real fake conversation fake everything
อ๋อ
ปาเก
ฟ้าเก
คอกี
ทำไมมีแต่คนบอกเราว่าระวังลมอ่ะ
ล้มอยู่แล้วคิดว่าเอาไปเอายังไม่รู้เลยเอาจะไปไหน
ล้มอยู่แล้วไม่ต้องระวังล้มอยู่แล้ว
ตลอด
เจอได้เจอได้วันที่สิบสองเนี้ยแค่นั้นแหละ
มันผมได้รวมอ่ะอันนี้ ฮะ
เฮ้ยทุกคนสิบแปดสิงหาใครว่างบ้าง อันนี้จะไปเหมือนส่งมอบของให้แบบบ้านพักคนชรา
ไม่ว่างอ่ะ
มันอยู่ฮ่องกง
ขอโทษ
อะไรนะ
อันนึงนะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรับสายแม่แป๊บนึง
ไปนอนไหมเอา
ว่าจะไปเชียงไฮ้ แต่ยังไม่ได้บอก
ไปเที่ยวเหรอ
แต่ยังไม่ได้บอกแม่ชอบตรงนี้ นี่ไงถือว่าเป็น
ไปเลยแบบ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยๆใกล้ๆแล้วค่อยบอก
เรียวออฟาเก
โอ้ย cowboy hat ตรึดตรึดตรึดโอ้ I'm gonna take
ทำไมทุกคนมีสติกเกอร์หมดเลยอันนี้คือโล่งมากทุกคน
ไป
ออม ออมหายไปอีกแล้ว
ไปคุยกับแม่
เรียวออ เ
เรียวโอฟาเก
เดี๋ยวมา
ครอบครัวคนมีไฟ
เดี๋ยวมาทุกคนเข้าน้ำก่อนฝาก
หลิงหลิง is
อุ้ยได้
ไลฟ์ด้วย
me no
คาวบอยอย่างเท
ฝาก่ไลฟ์ด้วยนะ
not yours
เมื่อไหร่ลิงลิงจะมาไลฟ์ หรือเขาไม่เล่นไอ
ขอบคุณค่ะ เรียวออ
เหมือนวันนั้นมาไลฟ์อยู่นะ
ฟาเก
ไลฟ์กินหมูกระทะ
หรอ
เมื่อวันนั้นเป็นไลฟ์
กินจริงจังมาก
คน
ไว้ได้หัวใจขอบคุณครับ หญิงพูดเหนือ มีคนบอกให้หญิงพูดเหนือ อะไรอ่ะ แข่งขันอีกแล้วอ่ะ
ไม่เราปล่อยไปเฉยๆเลยก่อนออมไปเดี๋ยวออมไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปล้างหน้านอน
ได้งั้นเราจะล่ำลากันไหม
เขาบอกให้เปิดไว้
ได้
ไปแล้วเหรอ
ก่อนจากกดกดนั้นก่อน
อ๋อเปิดไว้ก่อนเหรอ
นี่เดี๋ยวเราอีกห้านาทีแล้วเราค่อยไป
เราก็แพ้อยู่ดีถ้างั้นอ่ะ
ยังไงก็แพ้แพ้แพ้อ้อมอยู่ดี
อะไรหรอ
ทุกคนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเนี่ยโอ้โหแค่หลักก็แพ้แล้วตอนเนี้ย
Help me please.
คือต้องเราสามคนแล้วให้ออมมันให้ออมอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็แพ้อยู่ดีก็แพ้อยู่ดีป่ะ
ทุกคน เราดูไหมทำไมออมถึงอยากเล่นอันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่บูมาชวนออมเล่น แล้วออมอ่ะไม่มีโอกาสได้พูดหรือทำความเข้าใจเลยเพราะว่าพี่บูเป็นอย่างเงี้ย
บอกพี่บูม
อย่างเงี้ย แล้วออมก็เลยแบบเออมาศึกษาระบบนี้มันคือยังไงคือใครเขาแข่งกันนะพี่จ๋า
แล้วคือเขาอ๋อแข่งกดไลค์เหรอ
มันเหมือนแข่งกดไลค์กันใช่ปะ
อ่า
อุ้ยได้รถ
Start learning
เราได้เลยนะ
ห้องออมคือคนเยอะไงจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
ใช่
คนดูออม
พี่สู้ไม่ได้หรอก
ว้าว
คือแบบในซีรีส์พี่ยังสู้ไม่ได้เลย
คือของเราอ่ะ คือของเราคนดูหลักพันของออมคนดูหลักหมื่นอ่ะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
จริง
ของคุณคนดูเท่าไหร่มันต้องเท่ากันดิ
เอ้า
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
มี TikTok มีปัญหากับ TikTok อีกแล้ว มันบอกว่าตรวจสอบการไม่เคลื่อนไหว คือทุกรู้ป่ะทุกวันเนี้ยไลฟ์อะคือมีปัญหากับ
อ้าว
TikTok ตลอดมันชอบบอกว่าตรวจจับการไม่เคลื่อนไหวซึ่งขยับอยู่ตลอด
เราต้องด่ามันนะว่าด่าหาย
คือถ้าไลฟ์เราต้องเคลื่อนไหวตลอดเหรอ
ทุกวันที่แบบที่ไลฟ์จะมีปัญหากับ TikTok เรื่องนี้ตลอดแบบว่ามันไม่เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวตลอด
จริงเราต้องเคลื่อนไหวตลอดใช่ปะ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวมันจับมันไม่เคลื่อนไหว
เฮ้ยมึงจะแบนกูนะ อย่างนี้ปะ
เหนื่อยว่ะ cardio ทุกคน cardio อยู่ปะเนี่ย
ทุกคนคือตอกตอกอะหลายรอบละพูดจริง
เหนื่อย
แล้วคราวที่แล้วออมบอกอะไรมาแบนอะไรยังไม่ได้ขายของเลยพูดอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ทำอะไร
ตอนนั้นน่ะ
ไม่
ออมอีกเลย
แค่ลิปสติกอะไว้อย่างเงี้ย
แล้วนี่ก็เลยบอกว่าพูดชื่อ TikTok เยอะๆ TikTok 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 เงี้ย เขาจะได้ไม่แบน
แล้วคือวันนั้นน่ะมัน มี อีพี
TikTok I love you TikTok I love you TikTok I love
หนึ่ง ใช่ปะ
TikTok I love you TikTok I love you
you TikTok I love you TikTok I love you TikTok I love you
ทำไมอะ I love you TikTok อะ
TikTok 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 ก็เขาจะได้ไม่แบนไง
หิวข้าวเลย
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
จิกกะจุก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 
เขาบอกว่า three extrovert extrovert vs one introvert
ใคร introvert ไม่มี
หญิงอนาดา
หญิงโชว์เขาไปว่าเรา extrovert
หญิงมันไม่ได้ introvert นะไอหญิงอะ หญิงไม่ได้ introvert นะ
จริงป่าตัวเอง
You guys driving me crazy.
เขา keep character อยู่เขา keep character อิงฟ้าอยู่
You guys
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแต่จริงๆเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่า
driving me crazy.
อยู่กับแบบคนเยอะจะไม่ค่อยพูด เพราะว่า แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยู่กันสองคนเนี่ยพูด <laughs> เข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กันเยอะๆจะไม่ไม่พูดและเงียบดีกว่า
แฟนคลับบอกว่าพี่หญิงเหมือนเน็ตหลุดจริงเหมือนเน็ตค้างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือแค่ไม่ได้พูด
ไม่พูดเฉย
หรือเราทุกคนลองมาค้างกันป่ะทำเหมือนกล้องค้างให้คนดู
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ตกใจสองสอง
สองสาม
ไม่เยี่ยเลย
เฮ้ยมันเนียนเดี๋ยวนะ
ไม่ได้แต่ว่าจะหลุดขำอะ
ๆเจ็บขาไม่ใช่หรอก
คอมเมนต์เฮ้ยแต่เวลาเล่นอันนี้มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้หรอ
สตรอเบอรี่หนึ่งหนึ่งคอง
คอแห้งแล้วอ่ะกินน้ำดีกว่า
ก็
หญิงพี่คนบอกว่าหญิงชนะ
คอแห้งกินอะไรดี ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งว่าเอาแต่มอนร้องไห้
เดี๋ยวเธอร้องไห้ จะนอนร้องไห้
ลงมาได้มาตั้งแต่ที่เขาทิ้งไปเสียใจเธอน่ะคือน้ำตา
ได้แต่เกินน้ำตา แต่มันไม่รับกระหาย
เธอจะให้แห้งคอมันแห้ง
โอ้ย
ว่าแต่นอนร้องไห้
อืมอืมอืม
มาทุกวันตั้งแต่เธอเขาทิ้งไปเสียใจ
ได้แต่กลืนน้ำลาย
น้ำลายเหรอ
น้ำตาเหรอ น้ำอะไร
น้ำเปล่า
เปล่า
สดชื่น
บ้านเลยเรากินกินมาม่ากันเองอยากกินมาม่า
ห้องห้องฝั่งนู้นอะทีมนู้นอะคือเขาสามหมื่นไปแล้ว
เฮ้ยมันจบแล้วป้าออมอ๋อ
เรายังไม่ถึงหมื่นเลย
ยังไม่จบเหรอมันจบยังอ่ะเกม พี เค อะ
ยัง
จบปะ
ฝั่งนู้นคือสามหมื่นแล้วฝั่งนี้คือแค่ห้าพันยังไม่ถึงหมื่นเลย
จบปะมันกี่นาทีอ่ะ
เหลืออ๋อเหลืออีกสิบเอ็ดวิ อีกสิบวิ
อ๋อ
เก้าแปด
ดูแต่
เจ็ดหก
หก
ห้า
ห้า สี่
สี่สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง ขอบคุณนะคะ
เย้
แล้วไงต่อชนะแล้วไงต่อ
แล้วยังไงอ่ะ
ฟังบ้างคืออะไร
เออ
คือมันเป็นแบบเกมแห่งศักดิ์ศรีเหรอ
เอ็มวีพี อ๋อไม่แปลว่า อ๋อเขาให้ดูด้วยว่าใครเป็น เอ็ม วี พี คนที่กดเหรอ
ดูไง
โอ้ ห้องออมคือแบบคนดูสามหมื่นนะคือนี่คือแบบ <gasps> ยัง แบบหลักพันอะคนดูหลักพันอะ
ขอบคุณทุกคนนะคะเราต้องดู
โอเค เราจะล่ำลากันไหม
ขอบคุณ
นี่ทุกคนจะไลฟ์ถึงกี่โมงอะ
ได้ยินเสียงฟ้าปะได้ยินเสียงฟ้าปะ
ไม่ได้ยิน
ฟ้าร้อง
ไม่ได้ยิน
วันที่ฟ้าร้อง
วันที่ฝน
ดังครึ่งอย่างนี้เลยอะ
ไม่ได้ยินเลย
ไหล
วันนี้ที่บ้านเราฝนไม่ตก
ใช่เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันไงออม
ไม่ได้ยินเหมือนกัน เพราะเราอยู่ใกล้กัน
อ้าวอยู่ใกล้เหมือนกันเหรอหญิง
โอเคบ้านเราอยู่ปริมณฑลแหละ เคเค
พี่หญิงอยู่บ้านข้าง
เออเดินไปเดินไปหากันได้หมด
ใช่ เราเดินไปหากันทุกวัน
บ๊ายบายทุกคนนะ
โอ้ย บายบายเจอกันใหม่
เอาอันนี้เราจบแล้วเหรอเราลงไลฟ์เหรอ
เมื่อไหร่ไม่รู้เฮ้ยหญิงหญิงใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ผมยาวแล้ว
ลิซ่าเหรอ Lisa can you teach me Japanese? I said hi hi.
เอา ไหนขอลองเล่นหน่อย
เฮ้ย คาวบอยไม่ต้อง
ลาลิซ่า
น่ากลัว
can you teach me Japanese?
ให้มีคนให้สติกเกอร์
ได้เลย
เหมือน feel เพื่อชีวิตอะจ๋าเนี่ย
เหมือนคนให้สติกเกอร์ไง
มันน่ากลัวมากเลยอะไรเนี่ย
ใช่พูดกันตามตรงแฟนใหม่เดี๋ยวใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเลยนะ
อะไรอะ
เฮ้ย
มันน่ากลัว
หญิงผมยาว
ไม่ได้ตลก
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวอะไรอะเป็นกาแล็กซี่เหรอ
เดี๋ยวออมไปนอนหลับคิงคิงก่อนนะ
ผี
บ๊ายบายทุกคน
Bye bye good night
บ๊ายบา ย
ไว้เจอกันใหม่
จ้าบ๊ายบายคุณนายทุกคน
บาบุยบาบุยบาบุย
บ๊ายบาย
นี่บอกฝันดีเป็นภาษาจีนหวานอาน
หวานอ่ะอุ้ยลิลลี่สอนอยู่หวานอ่
อะไรนะเหวินอันเนาะ
หวานอานหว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 านอานหวาน
ะ
หวานอัน
อาน หวานอาน
หวาน
หวานอัน
good night
Happy holiday.
Good night everybody.
再见再见is mean bye bye หวานอาน is mean good
หวาน
再见
night.
再见 Good night.
หวาน
Good night.